สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ เช้าวันนี้เนาะก็ไปตลาดมานะคะทุกคนก็ได้ถั่วฝักยาวมา1กำ กำนี้ราคา 20 บาทค่ะทุกคน แล้วก็ได้เต้าหู้มา1แผ่นเนาะ เมนูแนะนำสำหรับเช้าวันนี้ก็คือ จะทำถั่วฝักยาวผัดใส่เต้าหู้กันค่ะทุกคนมาค่ะ มาชมวิธีการทำกันได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เราก็จัดแจงล้างทำความสะอาดถั่วเนาะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ ปริมาณของถั่วนะคะ แล้วก็วิธีการหั่นก็ตามที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็หั่นเต้าหู้นะคะ พอดีวันนี้ได้มา1แผ่นเนาะ การหั่นเต้าหู้ก็ตามที่เราต้องการเลยนะ ชอบแบบไหนก็หั่นแบบนั้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงของบัวบุษบงวันนี้เนาะ ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ก็จะมีเกลือ ตามที่ต้องการเนาะ พอดีวันนี้ป่วยก็จะใช้เกลือเยอะหน่อยเนาะ เพราะจะนำผัดถั่วนี้นะคะไปทานกับข้าวต้มค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาล แล้วก็มีเต้าเจี้ยวค่ะ สำหรับท่านอื่นๆจะใช้เครื่องปรุงอะไรบ้างนั้นก็ตามที่ท่านชอบเลยเนาะ เตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ แล้วเราก็ไปจัดการตั้งกระทะเนาะ พอ กระทะร้อนก็ใส่น้ำมันไปนิดหนึ่งนะ แล้วเราก็นำเต้าหู้ลงไปทอดค่ะ การทอดเต้าหู้นะคะของบัวบุษบงจะใช้ไฟกลางๆค่ะ ทอดไปจนเต้าหู้เหลืองนะคะ บางท่านอาจจะไม่ชอบเต้าหู้ทอดก็ใช้เต้าหู้แบบนี้เลยลงไปผัดเลยก็ได้เนาะ บางท่านก็อาจจะชอบแบบเกรียมๆก็ทอดนานหน่อยเนาะ บางท่านอาจจะชอบแบบว่า ไม่ค่อยไหม้เกรียมก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ใครชอบเต้าหู้ทอดแบบไหนก็ ทอด ตามนั้นเลยนะคะ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ สักพักพอเต้าหู้เหลืองเนาะเราก็ พลิกกลับไปกลับมาจนกระทั่งได้ตามที่เราต้องการนะคะทุกคนนะคะ อย่าลืมเนาะใช้ไฟอ่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็นำถั่วที่เราหั่นไว้เนาะลงไปนะคะ แล้วก็เติมเกลือเติมเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดไปจนถั่วสุกเนาะก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ บางท่านชอบให้มีน้ำเยอะๆก็เติมน้ำลงไปเยอะหน่อยเนาะ แต่ทีนี้บัวบุษบงก็ไม่ค่อยชอบน้ำสักเท่าไหร่เนาะ ก็ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ส่วนความสุกของถั่วนะคะก็แล้วแต่เนาะ พอดีช่วงนี้ป่วยเนาะก็เลยใช้ถั่วแบบผัดสุกหน่อยนะคะ ซึ่งเราสามารถนำผัดถั่วนี้เนาะไปทานกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้เนาะ แต่บัวบุษบงทานกับข้าวต้มค่ะทุกคนค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็มีข่าวคราวจากคุณหมอหลายๆท่านเนาะให้คำแนะนำว่าควรงดการบริโภคโปรตีนจากสัตว์นะคะ ให้หันมาบริโภคอาหารประมาณแนวมังสวิรัติเนาะ ให้บริโภคพวกผักและก็โปรตีนจากพืชทดแทนนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจบัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอลากันไปสำหรับคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ